Hi แม็กควีนแม็กควีนค่ะประจำชาวรีวิวนะคะแม็กควีนชอบมานอนตรงแบบว่าพื้นที่ที่ชาชอบรีวิวอะขาก็สั้น Hi นะคะทุกคนนี่ก็คือความเดิมตอนที่แล้วนะคะใครยังไม่ได้ดูก็สามารถไปย้อนดูได้นะคะก็มีพี่แม็กควีนนะคะนอนเล่นนอนกัดน้องกัดหัวใจอันนี้นะอยู่ตลอดเลยนะคะ Love you <laughs> นี่นะคะก็คือน้องจีนี่นะคะเป็น marmoset เป็นตุ๊กตา one of a kind นะคะเป็น handmade นะน่ารักมากๆนะคะชาชาก็ใส่แพมเพิร์สนะคะหรือว่า diaper อันนี้ให้เป็นจีนี่ก็เลยตั้งชื่อเขาว่าจีนี่นะคะถ้าใครได้ดูคลิปก่อนนะคะก็จะเห็นว่าชาชาเนี่ยมีอีกกล่องนึงที่เช่าออกไปยังไม่ได้แกะนะคะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเฉลยกันนะคะแต่จริงๆใน thumbnail ก็เห็นอยู่แล้วว่าเดี๋ยวรอบนี้นะคะเราจะมา unbox กล่องนั้นกันค่ะแม็กควีนรู้งานมากหลับเลยก็ได้แม็กควีนเนาะ แอว <laughs> น่ารักมากขาสั้นพี่เปเปอร์ไปไหนเนี่ยพี่เปเปอร์อยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะโอ้หลับแล้วเหรอหลับแล้วเหรอมาทุกคนเราจะมาแกะกล่องนี้กันนะคะก็เป็นอีกกล่องหนึ่งที่อยู่ข้างในกล่องงงไหมนั่นแหละถ้าใครดูคลิปนั้นจะไม่งงนะคะเดี๋ยวเรามาอุ๊ยดึงไม่ออกออกโอเค กันนะนี่เขาผูกหัวใจมาด้วยนะคะอันนู้นเนี่ยเขาจะโรยหัวใจมาในกล่องนะคะโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นมากอันนี้ดูเล็กจังเลยอ่ะหรือว่าแบบเขาสามารถงอตัวได้อันนี้น่าจะเร็วนะคะเพราะว่าเปิดปุ๊บน่าจะเจอปั๊บเลยนะคะ1 2 3นั่นน่ะยังไม่เจอนะคะมีการแอบมีหัวใจให้เพิ่มด้วยนี่นะคะหัวใจนี่แบบแมวชอบมากแมคควีนแล้วก็มีอันนี้ก็คือ bubble นะคะ bubble แบบหนาและใหญ่แบบใหญ่มากนะคะเรามาเล่นกันดีกว่า เหมือนประทัดเลยทุกคนโอ้โหลิงกระโดดตกใจกันหมด หมดแล้วหมดแล้วโอเคแล้วก็ในนี้มีอีกหนึ่งใจ นี่นะคะโอ้โหหลายใจมากหัวใจเต็มไปหมดแล้วเนี่ยเรามาดูน้องกันนะคะเดี๋ยวชาจะเอาออกมาก่อนนะให้ดูจากข้างหลังวินี่ตัวเล็กมากเหมือนตัวเล็กกว่าน้องจีนี่เลยนี่คือลิงตัวละ1,500,000 บาททุกคน1 2อุ้ยน่ารักดูหางดิหางเป็นสีน้ำตาลทุกคนหางเหมือนหนูเลยอะเราจะมาดูโฉมหน้าเขากันนะคะเราจะเริ่มจากข้างล่างนะทุกคนโอ้โหเป็นเหมือนแบบเล่นมายากลอะนี่ก็คือเท้าของเขานะคะก็จะคล้ายๆกับลิงมาโมเสสเลยนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นลิงแทมมารินนะคะทุกคนนี่ขานี่ขานะคะคิดว่าตัวเล็กกว่าจีนี่แน่เลยอะ1 2 3นี่นะคะคือลิงที่มีชื่อพันธุ์ว่า The Emperor Tamarin นะคะเป็นลิง Tamarin นะคะแล้วก็คือเขาได้ชื่อมาเพราะหนวดเขาไปเหมือนแบบ German Emperor นะคะหรือว่าเป็น Emperor ชาวเยอรมันนะคะเขาก็เลยให้ชื่อว่าเป็นลิง Emperor นะคะอันนี้เป็นเวอร์ชัน baby นะคะหนวดก็จะสั้นๆแต่ว่าถ้าเขาโตเนี่ยถ้าจะขึ้นรูปให้ดูนะคะหนวดเขาก็จะยาวแบบนี้เลยนะคะน่ารักมากๆถ้าใครเนี่ยได้ดูคลิปที่ชาไปรับจาฟานะคะไม่ว่าจะเป็นช่อง Pepper Chacha หรือว่าช่องชาชาเลโอนะคะมีตัวจริงให้ดูทุกคน1.5 ล้านบ้าหรือเปล่าโหดร้ายมากเลยนะคะราคา นี่ทุกคนน่ารักมาก แต่ว่านี่ตัวเล็กมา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 กเลยนะคะ ตัวเล็กกว่าจีนี่เยอะมาก เดี๋ยวให้ดูนะ เห็นไหมตัวเล็กมาก เราก็สามารถถือเขาแบบนี้ได้นะคะ เพราะว่าลิงพวกนี้เนี่ยมันเป็นลิงสายพันธุ์เล็กนะคะ เป็นลิงโลกใหม่หรือว่า New World Monkey นะคะ เป็นลิงที่แบบหางยาวแล้วก็ตัวเล็กนะคะ นี่จับหางตัวเองได้ด้วยนะคะ น่ารักมากเลยอะทุกคน เหมือนตุ๊กตาหมีเลยอะพกง่ายนะเพราะเขาตัวเล็กมากๆอะโอเคนะคะ ตามธรรมเนียมนะคะ เมื่อเข้าบ้านใหม่นะคะ นี่ยังไม่ตั้งชื่อนะ พี่เลโอเขาชอบพันธุ์นี้มากๆนะคะ เดี๋ยวชาเนี่ยจะให้พี่เลโอเป็นคนตั้งชื่อนะคะ แต่ว่าระหว่างรอพี่เลโอมานะคะ เราจะมาใส่ diaper ให้เขากันนะคะ เป็น diaper ซานตาคลอสนะคะ น่าจะใส่ได้แหละ เพราะว่าอันนี้นะคะ เริ่มใส่ได้ตั้งแต่แบบ 1 เดือนนิดๆนะคะ 1.5 อะไรอย่างนี้นะคะ เอาของเล่นพี่จีนี่วางไว้ตรงนี้ ของเล่นบูบู พี่โลมาแล้วนะคะ ได้ยินเสียงรถไหมเดี๋ยวจะให้มาตั้งชื่อนะ แต่ว่าเราจะมาใส่อันนี้กัน นี่ พี่โลอย่าพึ่ง ใช่พี่โลตั้งชื่อ พี่โลจะตั้งชื่อว่าอะไร เอาชื่อดีๆนะ ตัวนี้ชื่อจีนี่เพราะชาชาเอา diaper จีนี่มาให้เขาใส่ ตัวนี้ชื่ออะไร
จีหอย
ไม่เอา ไม่ได้บูบูมีแล้วไง
เมาเคลี
ชื่อเมาคลี โอเค ได้ชื่อใหม่แล้วทุกคน เมาคลี โอเค เดี๋ยวจะมาใส่ diaper ให้เมาคลีก่อนนะคะ ดูหมาเห่าต้อนรับนะคะ เราก็จะใส่หางไปแบบนี้นะคะ หุยน้องตัวเล็กมาก จิ๋วเลยอะ่ะฟรึบโอเค โอ้โห diaper จะครึ่งตัวอยู่แล้วเมาคลี นี่ อ๋อ เอวเล็กมากนะคะ เพราะว่าตัวเล็กนิดเดียวเอง ฟรึบโอเค แล้วก็เสร็จปุ๊บเราก็จะมาใส่เข็มขัดนะคะ yes โอ้โห ตัวสั้นมาก เดี๋ยวกันนะ ดึงกัน โอเค นี่นะคะ เมาคลีใส่ diaper เรียบแล้ว อุ้ยน่ารักมาก ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่มีใครมาเล่นกับเมาคลีเลยอะควีนมาดูเมาคลีหน่อยเร็ว ตัดภาพไปที่แม็กควีนนะทุกคน <laughs> ลากมาแล้วนะคะ มาอยู่ตรงนี้ และนี่นะคะก็คือจีนี่แล้วก็เมาคลีนะคะ น่ารักมากๆแต่อย่างที่บอกนะคะ เมาคลีจะตัวแบบเล็กกว่าเยอะมากๆนะคะ ดูจากขนาดแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยน่าจะประมาณสัก 3 เดือนนะ 3-4 เดือนนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยน่าจะประมาณสักเดือนครึ่งนะคะ ทุกคนก็คือแบบเป็นแต่ละอายุนะคะ แต่ว่าน่ารักมากๆเลยพกพาแบบสะดวกมากทุกคน สามารถพาไปเที่ยวได้นะถ่ายรูปได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปเจอแบบว่าพี่ชายก่อนนะบูบูกับจาฟานะคะ โอเค หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะทุกคนโหวตกันด้วยนะชอบตัวไหนนะคะ เป็นขวัญใจจีนี่หรือว่าเมาคลีนะคะ น่ารักมากลิงตัวละ1.5 ล้านนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้1.5 ล้านนะทุกคน อันนี้ก็คือหลักหมื่นๆเหมือนกันนะคะ ก็นั่นแหละถ้าใครชอบนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ ติดต่อเข้ามาที่ Facebook My Tiny Little Boo เลยนะคะ สั่งเป็นลิงตัวเองก็ได้ ลิงแบบอื่นก็ได้ หรือว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นก็ได้นะคะ เพราะว่าพวกนี้นะคะเป็น one of a kind ก็คือทำตัวเดียวในโลก handmade ล้วนๆเลยนะคะ เห็นไหมได้โมเดลนะคะ หรือว่านายแบบใหม่เลยอยู่นิ่งๆด้วยนะคะ สามารถสาธิตได้อย่างง่ายดายไม่ต้องกลัวหนีไปไหนนะ โอเคไปแล้วนะ อยากดูอะไรก็เม้นบอกนะ กด subscribe ด้วย bye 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 หน่อยเร็วแมคควีน bye bye หน่อยเร็ว bye bye หน่อย ง่วงใช่ไหมแมคควีนชอบนอนกลางวันนะคะ ชอบนอนบนอะไรนุ่มๆอะไรพวกนี้แหละ